เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2025 หัวข้อ ด้วยวิธีปฏิบัติเดียวกัน ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 14 14 เพราะว่าถ้าพวกท่านให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านด้วย อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 35 21 ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ควรยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อข้าพระองค์สักกี่ครั้ง ถึง7 ครั้งเชียวหรือ 22 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราไม่ได้บอกท่านว่า7 ครั้ง แต่70 ครั้งคูณ7 23 เพราะเหตุนี้ แผ่นดินสวรรค์ก็เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งที่มีพระประสงค์จะคิดบัญชีกับบรรดาทาสของตน 24 เมื่อท่านทรงเริ่มต้นคิดบัญชี คนหนึ่งที่เป็นหนี้10,000 ตะลันก็ถูกพามาเข้าเฝ้า 25 ท่านจึงมีรับสั่งให้ขายตัวเขาพร้อมกับเมียและลูก รวมทั้งบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่นั้นเพื่อเอามาใช้หนี้ เพราะเขาไม่มีเงินที่จะใช้หนี้นั้น 26 ทาสคนนั้นจึงกราบลงวิงวอนว่า ขอโปรดผัดไว้ก่อน แล้วข้าพระองค์จะใช้หนี้ทั้งหมด 27 เจ้าองค์นั้นทรงสงสาร จึงทรงปล่อยตัวเขาและทรงยกหนี้ 28 แต่เมื่อทาสคนนั้นออกไปก็พบคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนทาสด้วยกัน ที่เป็นหนี้เขาอยู่100 เดนาริ อันเขาก็จับคนนั้นบีบคอบอกว่า แกต้องใช้หนี้ให้ข้า 29 เพื่อนทาสคนนั้นจึงกราบลงอ้อนวอนว่า ขอผัดไว้ก่อนแล้วข้าจะใช้ให้ 30 แต่เขาไม่ยอม จึงนำทาสลูกหนี้นั้นไปขังคุกไว้จนกว่าจะสามารถใช้หนี้ได้ 31 พวกเพื่อนทาสเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็เป็นทุกข์อย่างยิ่ง และนำเหตุการณ์ทั้งหมดไปกราบทูลเจ้าองค์นั้น 32 ท่านจึงเรียกทาสนั้นมาตรัสว่า ไอ้ข้าชั่วร้าย เรายกหนี้ให้เอ็งทั้งหมด ก็เพราะเอ็งอ้อนวอนเรา 33 เอ็งควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกัน เหมือนเราเมตตาเอ็งไม่ใช่หรือ 34 แล้วเจ้าองค์นั้นก็กริ้ว จึงทรงมอบทาสคนนั้นไว้ให้เจ้าหน้าที่ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมด 35 พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ก็จะทรงทำต่อพวกท่านอย่างนั้น ถ้าพวกท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจของพวกท่าน เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ทาสคนหนึ่งได้รับการอภัยโทษจากนายหลังจากผิดนัดชำระหนี้ แต่ทาสคนนั้นปฏิเสธที่จะยกโทษให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เป็นหนี้เขา เมื่อนายทราบเรื่อง นายจึงสั่งให้จับกุมทาสผู้ไม่ยอมอภัยทันที เพื่อที่เขาจะถูกทรมานจนกว่าจะใช้หนี้จนหมด ทาสผู้ไม่ยอมอภัยไม่เข้าใจกฎทองที่ระบุว่า ท่านควรทำกับผู้อื่นอย่างที่ท่านอยากให้ผู้อื่นทำกับท่าน ในทำนองเดียวกัน ท่านไม่ควรกระทำต่อผู้อื่นในสิ่งที่ท่านไม่อยากให้ผู้อื่นกระทำต่อท่าน ตัวอย่างเช่น หากท่านต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพ ท่านก็ควรปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพเช่นกัน หากท่านต้องการได้รับการให้อภัยจากพระเจ้า ท่านก็ต้องให้อภัยผู้อื่นเมื่อพวกเขาทำผิดต่อท่านเช่นกัน ท่านอนุชนที่รักของผม จงตระหนักถึงวิธีปฏิบัติต่อผู้อื่นในปัจจุบัน เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวกับที่ท่านจะได้รับการปฏิบัติในอนาคต วัยรุ่นบางคนที่ไม่เชื่อฟังหรือประพฤติตัวไม่เหมาะสมและทำให้พ่อแม่เสียใจ อาจต้องประสบวิถีในอนาคตเดียวกันในมือของท่าน ดังนั้น จงระมัดระวังการกระทำของในอนาคต เพราะสิ่งที่ในท่านหว่านลงไป ย่อมเป็นสิ่งที่ท่านจะได้รับผลตอบแทน ประเด็นสำคัญ สิ่งที่ท่านหว่านลงไป ท่านจะได้รับผลตอบแทน